คณะสงฆ์วัดโกศลมัชฌิมาวาส พร้อมด้วยคณะกรรมการ บ้านกลางใหญ่ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ขอเชิญร่วมพิธีต้อนรับ สักการะบูชาประดิษฐานพระธรรมจักร 2,600 ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์ ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และอนุสรณ์ ฉลองประถมเทศนา 2,600 ปี แห่งการแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ณ วัดโกศลมัชฌิมาวาสบ้านกลางใหญ่ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในวันที่ 28 29 ตุลาคมนี้ เริ่มจัดตั้งขบวนแห่ในวันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคม เพื่อเป็นการต้อนรับกระบวนแห่และประดิษฐาน ขบวนแห่ จะเริ่มออกจากวัดพระธาตุพนม และจัดขบวนแห่ไปตามเส้นทางธาตุพนมนครพนม จนถึงวัดโกศลมัชฌิมาวาส ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในระหว่างเส้นทาง จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบูชาสักการะด้วย ดอกไม้ธูปเทียน แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ เพื่อจารึกชื่อสกุล และปัจจัยตามเห็นสมควร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัวต่อไป เมื่อถึงวัดโกศลมัชฌิมาวาส ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมแล้ว คณะกรรมการดำเนินงาน จะประดิษฐานพระธรรมจักร 2,600 ปี เอาไว้ที่หน้าศูนย์วัฒนธรรม เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้ทำการบูชาสักการะ ให้เป็นสิริมงคลต่อไป วันจันทร์ที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2555 เป็นวันประกอบพิธีกุศลมงคล ทำวัด ปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเริ่มทำวัดเย็น ฟังธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม และแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ ซึ่งท่านได้จารึกชื่อนามสกุลของท่าน ที่นำมาบูชา คณะกรรมการจะนำไปบรรจุไว้ที่ฐานพระธรรมจักร เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักที่ได้ยินได้ฟังอยู่ตามริมถนน หรือได้ยินได้ฟังรถที่ประชาสัมพันธ์อยู่ตอนนี้ ขอเรียนเชิญท่านมาร่วมต้อนรับจัดขบวนแห่ พระธรรมจักร 2,600 ปี ซึ่งจะนำไปประดิษฐานที่วัดบ้านกลางใหญ่ หรือวัดโกศลมัชฌิมาวาส ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญได้ ด้วยการนำดอกไม้ ธูปเทียน แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ หรือปัจจัยตามแต่ท่านจะเห็นสมควร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวนะครับ เราจะผ่านเส้นทางสายจากธาตุพนมมุ่งสู่จังหวัดนครพนม และเมื่อถึงตำบลบ้านกลางแล้ว เราก็จะประกอบพิธีที่วัดโกศลมัชฌิมาวาส ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งพระธรรมจักร 2,600 ปีนี้ ประกอบไปด้วย ฐานสี่ชั้น อันหมายถึงพุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา 2. บัวคว่ำหกดอก อันหมายถึงฉักกปทุม ธรรมะหมวดหก มีคารวะหกเป็นต้น 3. บัวหงายเจ็ดดอก อันหมายถึง สัตตกปทุม ธรรมะหมวดเจ็ด มีอปริหานิยธรรมเจ็ดเป็นต้น 4. กง ลายดอกประจำยามก้ามปู และสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 13 คู่ อันหมายถึงอริยสัจสี่มีรอบสามมีอาการ 12 กับปัญญาที่ยังไม่หมดจด ก็ยังไม่ยืนยันการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหนึ่ง และปัญญาที่หมดจด ยืนยันการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอีกหนึ่ง 5. กรรม 26 ซี่ อันหมายถึง ปกิจจสมุปบาท 12 ฝ่ายเกิด 12 และฝ่ายดับ 12 กับการแสดงโดยอนุโลม 1 ปฏิโลม 1 6. ดูม ประดับด้วยกลีบบัว 37 กลีบ อันหมายถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ 7. เส้นผ่าศูนย์กลาง 2,600 มิลลิเมตร หรือ 2 เมตร 60 เซนติเมตร อันหมายถึงทางสายกลางที่พระองค์ทรงแสดงมีมาแล้ว 2,600 ปี 8. กวางหมอบ อันเป็นสัญลักษณ์ของป่าอิสิปตนมัคคทายวัน สารนาถ เขตอภัยทาน ความซื่อสัตย์ ความเคารพนบน้อม การเฝ้าระวังและการปกป้องพุทธศาสนา พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักครับ ถ้าหากว่าท่านได้ยินได้ฟังเสียงการโฆษณาแจ้งข่าวให้กับท่านในตอนนี้ นี่คือหน่วยรถที่จะแจ้งข่าวงานบุญที่ยิ่งใหญ่ มหากุศลให้ท่านได้ทราบว่า ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ จะมีขบวนพิธีแห่ต้อนรับและประดิษฐานพระธรรมจักร 2,600 ปี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นอนุสรณ์ฉลองปฐมเทศนา 2,600 ปี แห่งการแสดงธรรมครั้งแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะนำพระธรรมจักร 2,600 ปีนี้ ไปประดิษฐานเอาไว้ที่วัดโกศลมัชฌิมาวาส บ้านกลางใหญ่ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พี่น้องที่อยู่ตามรายทาง สามารถที่จะร่วมแสดงมุทิตาจิต ร่วมทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ ซึ่งท่านสามารถจะจารึกชื่อนามสกุลของท่าน และเราก็จะนำไปบรรจุไว้ที่ฐานพระธรรมจักร เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป พร้อมกันนี้ท่านยังสามารถบูชาสักการะด้วยปัจจัย ตามแต่จะเห็นสมควร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว จึงขอบอกบุญมายังญาติโยมสาธุชนในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน